วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู 7 สิ่งมหัศจรรย์จากยุคกลางกันครับผม คุณอยู่กับ Top World Map ครับผมสวัสดีครับเต้นาทีชลิชาติคนเดิมนะครับผมก็ต้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้ที่จริงคลิปอะผมเพิ่งลงแต่ว่าผมอะ <coughs> อัดคลิปไปตั้งนานแล้ว แล้วผมลืมลง คือผมพาทุกคนไปดูสิ่ง7สิ่งมหัศจรรย์ในยุคโบราณมาแล้วซึ่งวันนี้ผมก็ได้ตัดสินใจว่าจะพาทุกคนไปดูสิ่งมหัศจรรย์ ของยุคกลางกันบ้างอันนี้ที่ผมเคยพาไปดูโอเคยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เขาบอกว่าเขาก็ถามว่าเฮ้ยแล้วยุคกลางกับยุคโบราณแตกต่างกันยังไงคือยุคโบราณ ที่ผมรู้นะอันนี้จากที่ผมรู้นะยุคโบราณนะครับผมการเดินทางไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น7สิ่งมหัศจรรย์ยุคโบราณเนี่ยจะทำการกระจุกตัวอยู่บริเวณไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ แต่พอมายุคกลางเนี่ยครับผมการเดินทางมันเริ่มจะดีขึ้นเดินทางไปได้กว้างขึ้นไกลขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งมหัศจรรย์ในยุคกลางครับผมก็จะอยู่กระจายทั่วๆไปแล้วคราวนี้ อันนี้พูดแบบประมาณนี้นะพูดประมาณมุมผมมุมที่ผมน่าจะไม่ผิด <laughs> น่าจะไม่ผิดน่าจะไม่พลาดนะครับผมอ่ะ โอเคมา เรามาดูกันดีกว่าครับว่า <laughs> สิ่งมหัศจรรย์ ยุคกลางอันที่หนึ่งคืออะไรเดี๋ยวเราพาทุกคนไปครับผมที่นี่มีเรียกว่าโคลอสเซียมครับผมที่ประเทศอิตาลีผมไม่แน่ใจนะผมมาถูกปะ ถูกแหละมันต้องถูกอะใช่ไหม โคตรชอบเลย ทรงแม่งสวยมากก็ โรมอิตาลีถูกต้องครับผม เป็นสนามกีฬากลางแจ้งครับอยู่กลางกรุงโรมเลยอันนี้อยู่กลางกรุงโรมเลยนะครับทุกคนเห็นภาพนะเป็นภาพ 3D เลยนะวันนี้ผมพาทุกคนมาดู 3D ข้างหลังเป็นอ๋อ อันนี้นี่โอเคข้างหลังเป็นกีตาร์ไม่ต้องสนใจนะครับยังไม่ได้เล่นเลยเข้ามาโอเคครับก็เรียกว่าสวยงามมากเลยครับสามารถจุผู้ชมได้ถึง 50,000 คนเลยทีเดียวว้าวนี่คือ7สิ่งมหัศจรรย์ยุคกลางครับผมอันที่1มาผมว่าอันนี้ทุกคนน่าจะพอรู้จักกันแล้ว สมัยก่อนก็พวก กาลาเตอร์นะเขาก็ทำการต่อสู้กันในนี้อะไรเงี้ยโอ้ใครดูหนังเรื่อง300นี่ต้องรู้แหละรู้จักแน่นอนเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอันดับที่2ครับไม่ใช่อันดับที่2สถานที่ที่2ครับ ที่นี่ครับผมเป็นสุสานฝังศพแห่งอเล็กซานเดรียครับผมที่ประเทศอียิปต์ เนี่ยพิมพ์ข้อความนั้นมาเลยดีนี่แหละผมชอบตรงนี้แหละนี่หูเราจะได้เข้าไปปะ สงสัยเราจะไม่ได้เข้าไปแน่เลยต้องเข้าไปดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวเราพาไปดูในภาพก่อนกันนี่อันนี้เราจะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ นี่เป็นภาพนะครับ เป็นภาพอ๋อเป็นภาพถ่ายจากคนทั่วไป แต่ว่าเขาเหมือนแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ สถานที่ท่องเที่ยวเปิดให้ทุกคนเข้ามาดูได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะ อันนี้เป็นสถานที่ที่ประเทศอียิปต์ครับเขาบอกว่าเป็น ความลึกอยู่ประมาณเป็นชั้นๆอ่ะเป็นชั้นๆชั้นๆลึกเข้าไปในภูเขาไฟบางตอนมีความลึก 70-80 ฟุต มีทางเดินประมาณ 3-4 ฟุตครับผมก็เวียนไปวนมา ระยะทางนี่เป็นร้อยๆไมล์เลยทีเดียวโอ้โหแบบนี้เลย เขาบอกว่าเป็นที่เตรียมปลงศพโอ้โหนี่ดูรู้เลยครับว่าเป็นที่เก็บพระศพแน่นอน นะ ดูใช่เลยดูใช่เลยนี่ดูใช่เลยโอ้โห โอเคโอเค นี่เลย อันนั้นอันนี้คนนี้น่าจะไม่เป็นศพ <laughs> ไม่เกี่ยวโอเคครับผมก็นี่คือสถานที่ที่2นะครับไป สถานที่ที่3ที่ผมจะพาทุกคนไปครับผม7สิ่งมหัศจรรย์ยุคกลาง Great Wall of China เนี่ยถ้าพูดชื่อนี้รู้แน่นอนครับมันคือกำแพงเมืองจีน โหเราเว้ยกำแพงเมืองจีนมา เขาบอกกันมานะครับว่ากำแพงเมืองจีนอ่ะ เราสามารถมองเห็นได้ จาก ฟังนะจากดวงจันทร์เลยนะถ้าคุณอยู่ดวงจันทร์แล้วมองลงมาที่โลกอ่ะคุณจะเห็นกำแพงเมืองจีนเป็นเส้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 นนี่เลย นี่เลยครับนี่เห็นชัดๆเลย แต่ก็งงกันว่าทำไมไปปักจุดตรงนี้ นี่นะอยู่ตรงนี้นะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะเนี่ยโหกำแพงเมืองจีนยาวยาวยาวมากยาวมากโห ทุกคนผมเพิ่งสังเกตจริงว่ะ เราก็ไม่เคยไป เขาเรียกอะไรนะเราไม่เคยไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนโหทุกคนยาวจริง เฮ้ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากเลยนะกำแพงเมืองจีน น่าจะหมดแล้วมั้งหมดยังวะ โอ้แต่ ไม่รู้ว่าหมดยังอ่ะ มันก็เลยไปไกลแล้วเดี๋ยวเราไปดูในจุดที่เขาเป็นแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวก่อนนี่ครับไป ตรงนี้ นี่มา ยาวและไกลจริงๆครับยาวและไกลจริงๆครับผม นี้เป็นโซนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็จะมาก็ถ่ายรูปกันโอ้โหต้องบอกประวัติศาสตร์ก่อนนะครับผมอันนี้เป็นกำแพงเมืองจีนที่ มีอิฐที่มีความยาวที่สุดในโลกเลย สำรวจแล้วพบว่ายาวถึง 22,000 กิโลเมตรเลยเนี่ยโอ้โห จากบ้านเราเนี่ยนะโอ้โหระยะเชียงใหม่โอ้ยระยองเชียงใหม่นี่แบบ เท่าไหร่วะไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบอ่ะ เขาบอกว่ามันกว้างมากนะครับตรงเนี้ยไอ้ตรงโซนที่ยืนอ่ะเนี่ยโซนเนี้ย มันกว้างมากถึงขนาดว่า ให้ทหารม้ายืนเรียงกัน8คนได้สบายๆโอ้พระเจ้าโคตรกว้าง แล้วก็มีป้อมรักษาการทุกๆ200เมตร มีระฆังแขวน ตีบอกสัญญาณเกิดเหตุทุกหอไม่ต่ำกว่า 20,000 หอโอ้โหไม่แปลกใจเลยบอกตรงโอ้สวยมากครับถ้ามีโอกาสรอบหน้าผมจะไปเที่ยวที่นี่สักกันโหน่าเที่ยวมากน่าเที่ยวมากโอเคเลย ไปเราไปกันที่4เลยครับผม สถานที่4ครับStone Head นะครับผม Stone Age Stone Age sorry ครับ Stone Age นะครับผมเป็นสถานที่โบราณลึกลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้เลยครับว่าใครเป็นคนสร้าง นี่ครับตรงนี้เลยนี่อันนี้ผมว่าผมน่าจะเคยพาทุกคนมาบ้างแล้วนะ นี่คือ Stonehenge ครับนี่เลยนี่เลยนี่เลยใครเห็นตรงนี้ก็จะจำได้ในเรื่องทอครับก็จะมีศาสตราจารย์ที่เป็นเพื่อนของทอครับเขามาวิ่งแก้ผ้าตรงนี้แหละครับนี่ตรงนี้เลย เขาบอกว่าเขาสันนิษฐานว่าจะเกิดขึ้นเมื่อ 2-3,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับผมอยู่ท่ามกลางทุ่งราบ ซันลิสเบอรี่โอ้โหห่างจากลอนดอนไปเพียงแค่10 ไมล์เท่านั้นเป็นกองอย่างนี้เลยนะทุกคนที่ทุกคนเห็นเลยอย่างนี้เลย โหโคตรดูดีเลย แต่พอเป็น 3D แล้วผมว่ามันสวยขึ้นนะมันดูดีขึ้น เขาบอกว่าแต่ละ ชิ้นนะหินแต่ละชิ้นเนี่ยนะหนักกว่า30 ตันเลยนะซึ่งมันกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดก่อนคริสตกาลเนี่ย แล้วมันจะขึ้นมาอยู่แบบนี้ได้ยังไงเขาคือทุกคนก็จะมองว่าเอ้าแล้วคุณจะแบกหินหนักขนาดเนี้ยขึ้นมาได้ยังไงเอามาวางทำไมเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงไม่มีใครรู้เลย นี่แหละตรงนี้แหละที่ทุกคนก็มองว่าเอ๊ะมันยังไงกันวะตรงนี้ครับ ก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที ไปครับผมอีกอันนึงโอ้โหอันนี้ผมจะกลับไปประเทศจีนอีกทีนึง ไปครับอันนี้เป็นเจดีย์กระเบื้องเคลือบเมืองนานกิงครับประเทศจีนนานกิงนานกิงผมอ่านว่านานจริงนะ <laughs> ตั้งแต่เด็กๆผมอ่านตรงนี้แบบนานจริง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 ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นเจดีย์ครับเจดีย์เคลือบกระเบื้องครับเรียกว่าสูงตระหง่านมากเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้มันไม่เห็นนะครับในแผนที่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เห็นเหมือนกัน อย่าสงสัยทำไมผมแลบลิ้นบ่อยนะครับเพราะว่าผมเจ็บปากมาก นี่ครับนี่ไงที่ผมบอกเป็นกระจกเคลือบกันตรงนี้ แต่ว่าตอนเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เห็นนะมันดูทันสมัยไปแล้วไงมันคนละเรื่องกันแต่ถ้าเป็นโห นี่คุณสวยไปเลยโอ้โห อันนี้เขาบูรณะไปแล้วไงครับนี่บูรณะไปแล้วนะครับ บูรณะไปแล้วนี่ข้างในนะครับนี่ข้างในนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาพสมัยก่อนคือเป็นกระจกแต่เป็นกระจกสมัยก่อนนะไม่ได้แบบหรูหราแบบทุกวันนี้นะครับคนละเรื่องกันเลยนะครับผม ที่จริงผมพูดถึงตัวเนี้ยมันจะมีเกมอยู่เกมนึงผมเคยเล่นแต่เกตเมอร์แชน <laughs> หอคอยเนี่ยเป็นหอคอยสำหรับว้าไปที่ต่างๆนะ <laughs> อันนี้ในเกมนะไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับความจริง เนี่ยสวยมากครับสวยมากเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าครับผมกับที่6ครับผมที่6นี่ ใครๆต้องรู้จักทุกคนต้องรู้จักครับผมหอเอ็นเมืองปีซ่าครับผมที่อิตาลีครับ มันช่างเท่จริงเลย นี่ครับทุกคนเห็นนะนี่ขนาดเป็นภาพ 3D ยังเห็นเลยนะว่ามันเอ็นจริง เนี่ยมันเอ็นจริงนะ ว่ะนี่อะไรทำเนียบขาววะ <laughs> เนี่ยหอเอ็นเมืองปิซ่าครับเป็นพิซซ่าจริงนะ เขาบอกว่าอยู่ตรงจัตุรัสเปียชา เดดูโอโม <laughs> สร้างด้วยหินอ่อนครับสูง8ชั้นนะครับน้ำหนักรวม 14,500 ตัน ก่อสร้างตั้งแต่ 1173 ครับ แล้วพอสร้างถึงชั้น3อ่ะเขาบอกว่าถึงชั้น3ปุ๊บ หอยุบตัว <laughs> สถาปนิกจึงพยายามสร้างต่อโดยให้หอเอนกลับไปอีกด้านหนึ่งเพื่อถ่วงดุลแต่ไม่นานการก่อสร้างก็หยุดชะงักเนื่องจากสงครามโลกแล้วก็โดยสรุปก็คือสร้างเสร็จ1372โอ้โห เกือบ200ปีอ่ะ199ปีอ่ะ สุดๆจริงครับผมที่นี่ครับหลายคนชอบไปถ่ายรูปนะแล้วก็เอนตัว ฉันดันหอคอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนนี้ก็สวยมากที่ว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่สวยงามเลยแหละ เนี่ยดูไว้ทุกคนดูไว้ทุกคนดูไว้ โอเคครับมาครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปสถานที่ที่7กันเลยครับ สถานที่สุดท้าย เท่านี้พูดไม่ชัดต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเจ็บปากมาก ประเทศตุรกีครับผมคอนสแตนติโนเปิลครับผมที่กรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีที่ผมบอก โอเคอันนี้เลย เขาบอกว่าเป็นมหาวิหารนะครับตรงนี้นี่ เฮ้ยใช่ป่าวะ ใช่แหละ ทำไงถึงจะลงได้วะแป๊บนึงนะครับทุกคน หาทางลงก่อน ลงไปดิ ช้าช้า มันเป็นมหาวิหารนะครับนี่ นี่เลยโอเคครับผมก็เรียกว่า ฮาเกียโซเฟียครับเป็นมหาวิหารสถาปัตยกรรมแบบไบเซนไทน์ที่เคยเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อประมาณ1,000 ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วครับซึ่งผมเป็นคนชอบเที่ยวพิพิธภัณฑ์เว้ยสนุกชิบหายเลยรู้สึกดีมีความสุข ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปเหมือนกันครับผมแต่ก็ตอนนี้ถูกดัดเขาบอกว่าถูกดัดแปลงไปเรื่อยครับเป็นสุเหร่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์บ้างอะไรเงี้ยปัจจุบันอ่ะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมก็ในนี้ครับมีเนื้อที่ประมาณ700ตารางเมตรนะครับก็มีเสา มีการแกะสลักมีอะไรต่างๆนานามีศิลปะที่น่าสนใจมากมายมหาศาลเลยครับประมาณนี้ครับผมนี่ก็คือ7สิ่งมหัศจรรย์ยุคกลางนะครับที่ผมพาทุกคนมาดูนะครับอ่ะถ้าใครชอบอะไรยังไงนะครับก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมพาไปที่ไหนอะไรยังไงสงสัยอยากได้เรื่องอะไรนะครับผมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะพา ตามคำขอเลยมันจะมีอยู่แล้วแฮชแท็กผมครับตามคำขอเลยถ้าใครอยากให้ผมพาไปไหนหรือว่าอยากให้ผมอธิบายเรื่องราวสถานที่ต่างๆนานาอะไรยังไงก็ขอกันมาได้ครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ